แห่กราบไหว้ขอพรหุ่นสายันสัญญา ครบรอบจากไปแปดปี เลขอายุมาแรง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ไปที่พิพิธภัณฑ์สายันสัญญานะคะ ที่โรงเรียนวัดใหม่ไร่อ้อยหมู่หก ตำบลหนองโพ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แฟนเพลงประชาชนและก็คอหวย ทั่วทุกสารทิศนะคะ เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากหุ่นรูปปั้นขนาดเท่าคนจริงของสายันสัญญานะคะ อดีตนักร้องชื่อดังขวัญใจคนเดิมนะคะ ซึ่งมีแฟนเพลงนะคะ เดินทางมากันอย่างต่อเนื่องนะคะ พร้อมกับนำพวงมาลัยแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง ของโปรดของสายันสัญญานะคะ ที่ต้องดื่มทุกครั้งก่อนขึ้นเวทีร้องเพลงนะคะ มาเซ่นไหว้หน้าหุ่นนะคะ เนื่องจากในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นเดือนที่ครบรอบ แปด ปี รำลึกการจากไปของสายันสัญญาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แฟนเพลงและ บรรดาคอหวยจึงได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ แน่นอนนะคะ เลขที่มาแรงก็คือเลข เลขปีเกิดแล้วก็อายุ โดยสายันสัญญานะคะ เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะ เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อายุ หกสิบ ปีนะคะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ก็มีอายุประมาณ หกสิบแปด ปีนะคะ นายชัยวัฒน์ขวัญเมืองนะคะ เงาเสียงสายันสัญญานะคะ เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาได้ฝึกร้องเพลงของสายันสัญญามาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะคะ จะเดินสายประกวดร้องเพลงของสายันสัญญาจนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาหลายเวที ซึ่งทุกเดือนก่อนวันหวยออก จะมาจุดธูปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภที่รูปปั้นสายันเป็นประจำ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ เขาบอกว่าสายันสัญญาไปเข้าฝันนะคะ แล้วนำไปตีเลขเด็ด นำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าโชคดีนะคะ ถูกรางวัลที่สี่จำนวนห้าใบนะคะ และรางวัลเลขท้ายสองตัวอีก ได้เงินมา สองแสนกว่าบาทนะคะ วันนี้จึงนำพวงมาลัยแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังมาแก้บน แล้วเขายังบอกว่านะคะ เขาจะนำเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวสายันนะคะนำไปเสี่ยงโชคด้วยเช่นกันนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ สำหรับชาวบ้านหรือคอหวยที่อยู่ ในแถบ สุพรรณบุรีอำเภอหนองหญ้าไซนะคะ ปรากฏว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับสายันสัญญานะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ชาวบ้านนี่ เชื่อว่าสายันห์ สัญญาให้โชคนะคะ เพราะว่าในรอบเดือนกันยายนนี้เคยให้โชคมาแล้วนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปชมพิพิธภัณฑ์ของสายันห์ สัญญา ก็ไปได้นะคะที่โรงเรียนวัดใหม่ไร่อ้อยหมู่หก ตำบลหนองโพ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ